เนาะ
ครับพี่น้องคลิปนี้
เล่าก็กินเหล้านี่ล่ะ
พ้อกันตอนเที่ยงครับช่วงพักเที่ยงมื้อนี้ แม่จอยจะเฮ็ดเมนูหยังแม่จอยมื้อนี้
ส่วนต้มตีนไก่
น้ำยาตีน
น้ำยาข้าวปุ้นครับ เฮ็ดข้าวปุ้น
นี่ครั้งแรก
โอ้
ดูเอา ก็คือมีมาให้เจ้าดูในเนาะ
น้ำยาป่าครับ ขนมจีนน้ำยาป่า เชฟยายจอยทำมาจากบ้าน แต่ว่าเอามาอุ่นอยู่นี่บ่
จะตี 5
แม่น
ฮะ
จะตี 5
ตื่นแต่ตี 5 เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นมาให้
ให้หมู่กิน
สู่น้องนุ่งกินเนี่ยนะ
ได้แต่เราเกิดได้ขึ้นแต่ตี 5
นี่ล่ะพ่อเขาไปเกษียณนั่นล่ะ
โลงกับป้ากับโลงบ้าง
ผัวบ่จ่มบ่
เฮ้ย บ่ไปจะตี 4
บ่
จะมาลูกมาแล่นได้ ไปแต่ตี 4 ผัวออกจากห้องแต่ตี 4 จักหน่อยก็ลูกก็แล่นได้แล้ว
เนาะ
เจ้าเป็นหยังออกกำลังกายเพิ่นว่า ไปแล่นก่อนเด้อเพิ่นว่า
นั่งไปสงับสงับกับเขา
เออ เวลานั้นมันบอกจะมารู้เรื่องว่าพ่อมาขอค่าเทอมเนาะ
จะว่าไปเฮ็ดงานตี 4 ติ
ก็แม่นแล้ว ไปออกกำลังกาย
ไปสงับสงับ
เออ เป็นตาแซ่บแท้
ว่าสิรู้เรื่องกันจะว่าลูกขอโทษ
เอาตีนของไว้เยี่ยมตีนใหญ่ เดี๋ยวเอาน้ำอีกก่อน
น้ำยาตีนไก่ครับพี่น้อง น้ำยาป่าใส่ตีนไก่นำ
เอาก็มาถ่ายดูตีนไก่
ยายจอยเฮ็ดครับ ยายจอยซิมเบิ่งเห็นบ่น่ะ
โอ้ย แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวยกซดคำใหญ่กันน่ะ
ตาสวด
เป็นนานาฮักแท้
ไปหมดเย็นอยู่ มันจะยก
เย็นมากๆ เลยเนี่ย อันเนี้ยน้ำยาตีนไก่เนี่ย
เย็นมากมาก
เทียนชอบมากเลยนะคุณเทียน
แซ่บบ่แม่ แซ่บ
ไข่ตู้นี่บ่ได้ใส่ได้แต่อ้อม
กินข้าวนำกันตอนเที่ยงครับพี่น้อง ยายจอยคนเดิม
ผักชีก็บ่ได้ใส่นะ แต่อ้อมได้กินกับขนมเส้นก็ได้
อู้ย คำนี้ไหม
ขอสักคำเนาะ แซ่บบ่
แซ่บ มันแซ่บ
แซ่บบ่ยายจอย
เออ มันแซ่บ
ลองดูสิ
มันแซ่บไหนบ่หันขึ้นรถมาเขาไปเลย
บ่แซ่บปานใด อันแม่มุกว่าอันชูรสหลายกะดอกพะนะ
บ่แม่น มันใส่ปลาร้าน้อยอยู่
เอานวลละอองบ่กินบ่
เดี๋ยวหาหม่องก่อน เอานี่มันเฮียนี่เอาให้เจ้า
แม่เฒ่าซดเบิ่งจักคำกันได้แม่เฒ่า
ว้า ไปไกลๆ ค่อย
รู้จะไงกล้อง
เจ๊จอยไปไกลกล้อง
ไอ้จอย
เจ๊ไทยบ่ได้กดสดแล้ว
เจ๊จอยกินตีนไก่
ตีนไก่ อี แต่แซ่บแต่แม่จอย แซ่บบ่แม่จอย
แบบ
เอ้ยคายกระดูกไก่แม่บ้านงูเหลี่ยม
ใจแหละ
ขยะ
ว่ามันงูเหลี่ยมไข่อัน
ไอ้งู
ไข่ไก่
ไข่ไก่
อืม
มันไม่เค็มใช่ไหม
นี่ครับพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันครับ
พวกเราก็เห็นเป็นนาเกียแต่ไม่เกียเห็นอย่าง
เออไม่ได้ตายนะบอกให้เฉย
โอ้ย แซ่บบ่แม่จอย
ขนมเส้น2 โลสิพ่อป่ะ
ปลากระปุ่น2 โลบ่พอนะ
พอเลย
ไผสิเลี้ยง กินหลายบัดนี้
ได้สิเรียกเขาได้
เออ
ก็แพงขึ้นเหนือหัวมาละเด้อสิบอกให้ตั้งแต่โลละ30 บาท
มาแม่พี่
จะแซ่บแต่คนนี้
หนามักจะบาทก็แบบนี้ก็ได้อ่านได้
โอเคครับพี่น้อง เบิ่งยายจอยครับนี่ครับสุดท้ายส่งท้ายเด้อ บื้อสุดยอดเลย